เข้าสู่เดือนแห่งการ celebrate พระเอกตัวท็อปณเดชน์ คูกิมิยะ ควงสองสาวซุปตาร์ แต้ว ณฐพร โบว์ เมลดา ถ่ายปฏิทินช่อง 3 ในคอนเซปต์ Be Good Health for Good Life สุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอก หนุ่มแบร์ถึงขั้นโชว์แผงอกแน่นๆ ตัดกับสองสาวที่ลุคไม่ซ้ำกัน แต้วมาในแนวเซ็กซี่ซุกซน ส่วนเต้าคนคลั่งรักโบว์ เมลดาพกความสดใสมาเต็มเปี่ยม เอาเอาเอาพูดมาขนาดนี้แล้วแฟนๆ คนไหนที่ยังไม่มีปฏิทินในมือก็ต้องรีบกันหน่อยละค่ะ เพราะเหลือเวลาอีกแค่ 2 วันเท่านั้น หรือถ้าใครไม่สะดวกก็สามารถดาวน์โหลดปฏิทินออนไลน์ได้ทาง ch3thailand และ 3 plus ค่ะ
สิ่งที่พิเศษสุดของเดือนเราคือเราเป็นเดือนธันวาครับเป็น
จริงพิเศษ
เดือนสุดท้ายของปี
แล้วก็คือแค่การที่เรามารวมตัวกันก็พิเศษมากพอแล้วค่ะ
มีแผงอกพี่แบร์ให้ทุกคนได้กางดูทุกปี
ขอบคุณครับเปรียบเสมือน planner สำหรับปีหน้าต่อไปครับใครคิดอะไรฝันอะไรไว้ก็จดใส่หน้าอกผมก็ได้ครับผม
พยักหน้ากันใหญ่เลย
พระนางช่อง 3 เซ็นปฏิทินวันแรก รวมตัวจี๊ดแฟนๆ ต่อคิวล้นหลาม เป็นการเซ็นปฏิทินปีใหม่ช่อง 3 วันแรก ที่รวมพระนางตัวจี๊ดของช่องมาเลยค่ะ ทั้งเกรทวรินทร์เจมส์จิรายุ บอยปกรณ์อเล็กธีรเดช แต้วณฐพร เต้ยจรินพร มิวนิษฐา แมทภีรนีย์ และน้องเล็กสุดกองทัพพีคแต่ละคน service แบบป่วนสุดๆ แซวกันไม่หยุด หัวโจกก็ต้องยกให้เกรทบอยกอยใจ ที่แกล้งน้องๆ และแกล้งกันเอง ยังเหลือเวลาอีก 2 วันเท่านั้น รีบมาเป็นเจ้าของปฏิทิน พร้อมรับลายเซ็นที่อาคารมาลีนนท์กันด่วนเลยค่ะ
วันนี้นะครับเรามาเซ็นเป็นแก๊งแรกนะครับ2 ปีเต็มๆที่เราไม่ได้เจอกันก็เรียกว่าเป็นบรรยากาศที่คิดถึงมากๆ
ก็คึกคักดีค่ะ ก็จะเหมือนมีการจองคิวต่อคิว
มีความ social distancing นิดหน่อย
เดือนผมเป็นเดือนตัวพีคสุดแล้วแบบอันนี้ชื่อพีคอันนี้ตัวพีคครับผม
พีค November ครับความเป็นวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เดือนแต้วก็มีทั้งโบแล้วก็แต้วเนอะก็เป็นเหมือนแบบนักร้องหรือช่องละกัน <laughs> แล้วก็มีแผงอกพี่แบรี่ค่ะ
เขาจัดให้มาแต่ก็ไม่ควรจัดมาให้รวมกัน เพราะว่าจะวุ่นวาย
คือจริงๆที่เขาจัดให้มาเพราะว่าไอ้พวกเนี้ยมันไม่สามารถจัดไปอยู่กับใครได้
ใครที่อยากได้ปฏิทินอีกหรืออยากมาเจอกับนักแสดงที่ชื่นชอบอีกก็สามารถมาได้มีวันที่ 21 อีกวันหนึ่งด้วยน้องโบมา
ถ้าหากใครทำให้ฉันต้องช้ำไม่ว่าเรื่องอะไร ได้รักมาแค่ไหนก็คือได้ไปมากกว่า ไม่ได้อยากทำไม่ดี แต่จากนี้จะ